สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ต้องเปลี่ยนถึงปัง 5 ราศีเปลี่ยนงานแล้วเฮงขึ้น คลิปนี้นะคะ แอบมีจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเปิดดวง 5 ราศีค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่าเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงชีวิตต่างๆ แล้วดวงจะเฮงยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนจะเป็นราศีไหนบ้างที่มีเกณฑ์จะต้องย้ายงาน เปลี่ยนแปลงหรือได้รับหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆเข้ามา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ฉะนั้นก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ราศีแรกก็คือท่านที่เกิดราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ชาวราศีสิงห์งานก้าวหน้านะคะ มีความสร้างสรรค์ดีเด่น ได้เริ่มโครงการใหม่ๆ งานต่างประเทศขยายสาขา แต่อีกมุมหนึ่งก็คือ พลังสูงอาจทำให้การประสานงานไปเร่งเร้าผู้อื่นมากจนเกินไป หากควบคุมปฏิกิริยากับคนอื่นได้อย่างพอดีและอดทน จะพบว่าทุกส่วนจะทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน การงานของชาวราศีตุลช่วงนี้ ให้ตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้น ทำได้จริง และทำให้บรรลุผล จะเป็นการยกระดับมาตรฐานคุณค่าของตัวคุณเองมากขึ้น เป็นรูปแบบหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจได้เปลี่ยนงานหรือวิธีการทำงานก็ได้นะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกการงานมั่นคง มีโอกาสดีๆเข้ามาหา บางคนงานที่ทำมานานจะสำเร็จผล เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ก็ยังมีบางคนที่รู้สึกว่าทำงานแล้วผลงานไม่ปรากฏสักที อาจเป็นเพราะงานของคุณเป็นแบบต้องใช้เวลานานการที่จะให้คนอื่นได้รู้ว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง ก็เป็นเรื่องที่ทำได้นะคะ จะมีงานด้านต่างประเทศเข้ามา หรือไม่ก็มีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยล่ะค่ะ มาถึงท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม ชาวราศีธนูจะได้งานใหม่ หน้าที่ใหม่ๆ เลื่อนขั้นในด้านที่ดีขึ้นได้ทำงานที่ชอบ หรือให้เลือกทำสิ่งที่รัก เป็นที่ยอมรับชื่นชมของผู้ร่วมงาน คนรอบข้างมีคนฝากงานให้ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม ชาวราศีกุมการงานมีแนวโน้มที่ดีขึ้น บางคนคิดเริ่มธุรกิจส่วนตัวหรือทำกับครอบครัว ผลงานกำลังจะปรากฏ มีการโยกย้าย เลื่อนขั้นเปลี่ยนตำแหน่ง วิ่งเต้นพบปะผู้คน วางแผนงานอนาคตด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของดวง 5 ราศีที่มีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนถึงจะปังนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ